เชื่อ อ่าเชื่อไหมครับว่าความพยายามนี้ต้องเป็นผล <laughs> อันนี้น่าจะหมดไปกับ เกมนี้ ยี่สิบ ชั่วโมงถึงจะผ่านด่านแรกได้ <laughs> ยี่สิบ ชั่วโมงนะตัวนี้ตัวเดียว เปิดใช้งานอยู่ ก็คือยังยังไม่ได้สู้ไอ้พวกเนี้ยแค่เนี้ยไอ้ขับไอ้ตัวเนี้ยยี่สิบชั่วโมงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดไป stream ให้ดู ว่าตัวนี้คือยังไม่ได้ไปเลยด่านพวกนี้ เล่นกับเพื่อนก็ตีเดิม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู มาหน้า stream แหละ อาจจะเห็น Activate Windows เลย <laughs> ไอ้ไม่มีตังค์ซื้อ Windows แพง เฮ้ยอันติดาวน่าสนใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขายดีสุด <laughs> หมดไปยี่สิบเอ็ดชั่วโมงถ้าจำไม่ผิด นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงกับอีก สิบแปดนาที ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงกับอีกสิบแปดนาทีนะ <laughs> ถึงชนะดันเลย สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนรีวิวก่อน สุดยอดเลยครับ ใครจะอ่านผมกากก็กากนะ <laughs> แต่มันเล่นอย่างนี้ สุดยอดเลยครับ เอ้ยครับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเนาะชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงชั่วชั่วโมงจุด อีก กับอีกสิบแปดนาที สิบแปด นาที ผม ผมเพิ่งลงบอทตัวแรกได้ ตัวแรกได้ เกมนี้คือคำสาปใครอยากเล่นก็ลองได้ครับ สาบสาบสาบถูกวะ คำสาป นอนไม่หลับเลย ล้มไม่ได้นอนไม่หลับ นอนนอนทุกคืนตีบอลจนนอนนอนทุกคืน ทีที โอ้ผิดผิดผิด โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด <laughs> ยกนิ้วให้เลย เพราะว่าเพราะว่าเออหลังว่ายากสุดแล้ว <laughs> อันนี้ยากกว่า เออหลังจำได้ว่าล้มไปสามวันอันนี้ <laughs> สี่วันเอ้ยห้าวันด้วยซ้ำไป สุดยอดเลยครับยี่สิบเอ็ดชั่วโมงกับสิบแปดนาทีพวกเราตัวเด็กได้ แนะนำแนะนำเลยครับต้องแนะนำ อ่าสำหรับใครเห็นบทบทวิจารณ์ที่ว่าของผมไปนะครับ ก็ นะ แล้วแต่เลย ก็คือผมวิจารณ์แล้วคือนี่คือพยายามลบแล้ว แต่ gameplay น่าจะไม่ให้ดูนะ เพราะว่า มันนานแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่า take ไหนเราผ่านด้วย อีกอย่างตอนนี้ผมย้ายมาอยู่แฟลตแล้วไง แอร์ก็ไม่มี ทำอะไรก็ไม่ได้ เสียงดังไม่ค่อยได้เลย <laughs> พี่ข้างห้องกำหมัด <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆเห็นหน้า stream ไหมล่ะ